โมโมมามาเนี่ยเขาจักว่านี่มา
เพื่อหลานจวงทำได้ค่ะ
มามันร้องฮิฮิ
อืม
ของไฟดาราเขาอยู่แสงไฟดาราเขาอยู่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คือพวกเป็น
โอ้เก่งจังเลยป๊าดเดี๋ยวนะ ไอ้เครื่องนี้จะเล่าให้ฟังว่าใครทำมั่ง มีนาอาร์ต
เออของแม่เออ
โอ้ตกสิแตก
มี
เพื่อหลานแม่นมจวงทำได้
มีลุงโต้ง มีตาเล่
ป๊าด
แล้วก็มีพี่จวง
มองตรงต้องสวยหนาแบบ
สี่คนเลยนะเนี่ย บ้านหลังเนี้ยกว่าจะกว่าจะเป็นบ้านนี่สี่คนทั้งเลย
จวงนี่มันภาพอย่างนี้อยู่เพื่อหลานจวงทำได้ค่ะ อุปา
พูดเป่าอีจั่วเป่าสิอี
เป่าไม่ได้
จวงมึงหน้ามืดนะกูจะบอก
อย่าตัวแตกเด้อ โอ๊ย
อีจวงหน้ามืดนะ
ไปสแลกโอสแลกสไลเดอร์บ้านนี่
ขอบคุณ
โอ้
มองนี้มันแสบอยู่เนี่ย
สไลเดอร์นะอาร์ต
เพชรเป็นไหนบางทีเราเป่ายากนะแอนคอพึ่งมือพึ่งมือพึ่ง
อาร์ตส่ง ทำสไลเดอร์มาให้หลานเนี่ยตึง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 
สไลเดอร์เสร็จแล้ว
ตัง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 
อืม
ตัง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 
เออเกรียนระบาดนี่
ขอบคุณครับ
เกินไป
เกรียนแล้ว
เอ้ย
อ่าเล่นบัตรนี่เล่นอ่าเล่น
อีเพชรอีเพชรมันขึ้นเป็นอีเพชรขึ้นเราก็ไหลลงมาแต่ว่าผมนี่บ่เอาอืม
อ้าวบอกแม่
โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ว้าว
เสียมันก็แรงหน่อย
หึ
เอ๊ะมันจะเล่นน้ำเสียมันก็แรงหน่อย
อืม